การจัดงานแต่งงานนะคะมีหัวใจหลักอยู่สองประการค่ะนะคะประการที่หนึ่งคือพิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพจะต้องพูดในสิ่งที่ดีอะไรไม่ดีไม่พูด ประการที่สองคือเราจะต้องพูดในสิ่งที่มี อะไรไม่มีไม่ต้องพูดถึงนะคะดังนั้นพิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพจะต้องพูดอยู่แค่สองเรื่องคือพูดในสิ่งที่ดีและพูดในสิ่งที่มีในงานวันนี้นะคะงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวย่อมถูกจัดเตรียมอย่างสมบูรณ์งดงามเป็นสิริมงคลไม่ว่าจะจัดที่ใดก็ตามเราจะถือว่าที่นั่นเป็นบ้านเจ้าสาวครอบครัวเจ้าสาวเป็นเจ้าภาพนะคะจะยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทั้งครอบครัวเจ้าสาวเองและขบวนขันหมากมงคลของบ้านเจ้าบ่าวดังนั้นผู้ที่ตั้งใจจัดงานแต่งงานเป็นอย่างดีก็ย่อมเตรียมการทุกอย่างเป็นอย่างดีผู้ที่เป็นพิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพจะต้องมีคำพูดที่เป็นสิริมงคลเริ่มต้นเป็นตัวอย่างเป็นคนแรกเลยล่ะค่ะ